สวัสดีครับนะครับมาอีกแล้วนะครับกับเซลนนท์นะครับจากบริษัทปอรุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับนนท์มีรถ เอส ยู วี นะครับผมที่หลายๆครอบครัวกำลังมองหาอยู่นะครับที่จะเอาไว้ใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงณตอนนี้นะครับผมเราขออนุญาตนำเสนอนะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี Navi ปี สองพันสิบหก นะครับผมอันนี้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะครับแต่ไม่ใช่โฉมหน้าปัจจุบันเพราะ Fortuner ตอนนี้เปลี่ยนหน้าหลายหน้ามากนะครับเซลล์ก็ตามไม่ทันแล้วนะครับคันนี้นะครับผมเราเรียกมันว่าหน้าคุกกี้นะครับคุกกี้คันนี้มี Daytime Running Light มาให้แล้วนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมกันชนหน้ากับรอบคันคันนี้ได้ชุดแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้แต่งจากศูนย์แต่งข้างนอกนะจ๊ะคุยกันไว้ก่อนเลยบางทีลูกค้าอาจจะงงนะครับเอ้ยทำไมชุดแต่งกับสีตัวรถคนละสีกันมันไม่ได้แต่งศูนย์นะจ๊ะมันแต่งข้างนอกนะครับผมไฟเลี้ยวมุมกระจกมีให้นะครับ
Okay. Okay.
มือเปิดเป็น keyless นะครับผมกดปลดล็อกได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมสองฝั่งทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งฝั่งซ้ายนะครับผมเพิ่มเติมอันนี้คนขับได้เบาะปรับไฟฟ้าไปนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับสองระดับนะครับผมแอร์ได้แอร์ออโต้สองโซน หน้าหลังเลยนะครับผมหน้าจอเป็น navigator จากโรงงานนะครับผมและกูจะเน้นเสียงทำไม <laughs> เออนะครับผมด้านหลังลูกค้าได้แอร์ราวไว้นะครับแอร์ราวบนหลังคาแต่ไม่มีแอร์แยกตรงคอนโซลกลางให้นะจ๊ะแต่มีปลั๊กสองร้อยยี่สิบโวลต์สองจุดตรงคอนโซลกลางนะครับผม มีให้เรียบร้อยนะครับ ด้านนี้ เขาเอิ้นว่าที่พักแขนกับวางแก้วนะจ๊ะท่านผู้ชม มั่วเป็นไง สุดยอดนะครับผม มีให้เรียบร้อยนะครับผม สองจุดสี่ ไม่น้อยกว่า สองจุดแปด คันนี้ไม่โฟอย่างเดียวนะอย่างอื่นออปชั่นคล้ายๆกันผมว่านะตระกูลคุกกี้เนี่ย ประตูท้ายลูกค้าก็ได้ไฟฟ้าไปนะจ๊ะ เปิดนอกเปิดคนขับได้นะครับปิดในปิดคนขับก็ได้เหมือนกันนะครับผมด้านนี้มาดูฝั่งคนขับนะครับลูกค้า
Okay.
อ๋อลืมบอกนี่คันนี้ใส่แม็กมาให้แล้ว สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับ แม็กใบพัดตัดเงานะจ๊ะ อันนี้ลูกค้าได้พวงมาลัย multifunction cruise control เกียร์ paddle shift นะครับ ตัวนี้มีให้แล้วนะครับ เชื่อมตรงจากจอมีโหมด Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อย ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ push start มีกุญแจเป็น keyless นะครับผมกระจกออโต้สี่บานนะจ๊ะ นี่กดให้ลงให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ต่างกันนะจ๊ะ ทุกอย่างครบเหมือนกันหมด ไปดูห้องเครื่องนิดนึงเดี๋ยวเซลให้ดูไปดูห้องเครื่องเซลนิดนึง ไมล์เลขไมล์อยู่หนึ่งแสนห้าหมื่นกว่าโลเมื่อกี้ที่เห็นแบบแบบห้องเครื่องสวยงามครับตามท้องเรื่องนะครับผมรถปี สองพันสิบหก นะครับ ดูเลยเพจอยู่ที่เดิมปุกน้ำมันเบรกใสใช้งานน้อยนะครับผมหม้อน้ำชมพูอองตองนะครับนี่เดี๋ยวให้น้องตากล้องขยับมาฝั่งนี้เห็นไหมไม่ขุ่นนะครับผม รถระบบน้ำค่อนข้างดี ระบบเกียร์ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม คันนี้นนท์สนนราคาหน้าร้านอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คลิปวิดีโอนี้ถ้าดูมาจากคลิปวิดีโอที่นนท์รีวิวนะครับ เอาไปเลย เจ็ดแปดเก้า ขอเลขสวยงดต่อนนท์นะ ทุนมาแพงคันนี้เพราะว่าเราซื้อรถที่ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมการันตีท้ายสัญญาซื้อขายให้นะครับรถสามารถโอนย้ายขายต่อได้ทุกกรณีตามระเบียบขนส่งทุกประการนะครับผม ถ้าสนใจคันนี้ยังไงนะครับถ้าเข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไลน์แอดนะครับสายตรง call center ติดต่อแอดมินโดยตรงได้เลยนะครับผมหรือจะทักเข้ามาใต้ YouTube ที่วิดีโอนี้ก็ได้แอดมินรอตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคันนี้จบ เจ็ดแปดเก้า นนดูแลหลังการขายให้นะครับที่นี่มีหลังการขายทุกคันนะครับถ้าลูกค้ามั่นใจกันก็มาดูรถกันได้เลยนะครับผมอ๋อลืมบอกไปลูกค้าประวัติดีดอกเบี้ยอยู่เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสนใจมาคุยกับนนท์ได้นะครับหรือคันนี้ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆนะครับสิทธิสวัสดิการข้าราชการนะครับพนักงานรัฐวิสาหกิจมีให้จ้าไม่ต้องกลัวนะครับดอกเบี้ยตลอดอายุสัญญาไม่มีปรับเพิ่มแน่นอนผมว่าคุ้มนะรถปีใหม่ๆตอบโจทย์ได้ดีครับผมคลิปวิดีโอหน้ามีรถคันไหนมาให้ดูเดี๋ยวว่ากันนะครับวันนี้นนท์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคุณลูกค้าสวัสดีครับ